ครับตอนนี้ผมก็ถูกฝรั่งนะครับผม หลอกมาเชียดอีกแล้วนะครับมาส่งที่ไหนไม่รู้ของสันกำแพงผมรู้สึกว่าผมไม่เคยมาเส้นนี้เลยนะเป็นเส้นที่แปลกใหม่มาก ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้บ้านม่วงใต้อะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วมันมีวิวอีกที่หนึ่งที่สวยเดี๋ยวผมจะพาไปจอดดูนะเป็นวิวข้างทางนะครับ ซึ่งไม่ได้ไกลจากตรงที่ผมมาส่งฝรั่งสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิวจะเป็นยังไงนะครับมาเดินทางกันครับผม เพิ่งออกมาจากสดๆร้อนๆจากที่ไปส่งฝรั่ง เหมือนเป็นเกสต์เฮาส์แล้วก็มี feel แบบว่ามันดูลูกทุ่งมากผมก็ไม่คิดว่าฝรั่งมันจะพักได้นะแต่มันดูแบบ feel ลูกทุ่งแบบสุดๆอะ มาดูกันครับมาดูเดี๋ยวพาไปดูวิวก็แล้วกันเนาะ เรื่องของฝรั่งช่างมันเถอะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะขับไปจอดข้างหน้านะครับมันมีที่จอดมันไม่มีที่จอดนะแต่ว่าผมจะเปิดไฟขอทางเขาแป๊บนึงแล้วก็ เพื่อจะถ่ายรูปดูวิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนได้เห็นวิวเหมือนที่ผมเห็นเนาะ แต่ผมชอบ location แถวนี้นะเพราะมันดูแบบว่า สงบดีแล้วก็ มันดูไม่พลุกพล่านเหมือนในเมืองนะครับเดี๋ยวเราจอดข้างทางชิดซ้ายนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ ตรงนี้ล่ะโอเคจอดตรงนี้ล่ะ โอเคเดี๋ยวจอดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค ครับอย่างที่เห็นนะครับวิวก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเป็นทุ่งนาแล้วก็ ด้านหลังจะมีภูเขาแบบไกลๆนะครับ <coughs> ซึ่งผมขับผ่านมาเส้นนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับ พอดีได้มาส่งฝรั่งแถวนี้นะครับ วิวทุ่งนายังเขียวๆอยู่เลยนะครับตอนที่ผมไปถ่าย หลังจากคลิปนี้ลงน่าจะผ่านไปประมาณสักช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคลิปสต็อกเก็บไว้ด้วยนะครับผม ครับเมื่อกี้ก็ได้ลงพาไปลงไปดู วิวแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับกลับเข้าไปในเมืองนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเส้นทางแถวนี้ให้ดูนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ บ้านคำซาวแล้วเราก็ออกขวาใช้ละเรามาทางเดิมละ ตอนนี้อยู่บ้านคำซาวนะครับ แถวนี้ขับรถโอเคกันนะครับคนไม่ได้ เร่งรีบอะไรกันมากแต่ผมหิวข้าวผมจะกินอะไรดีเช้าเนี้ย เช้านี้กินข้าวอะไรดี เมื่อวานก็ลาบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าช่วงนี้ผมไม่มี อะไรผมไม่มี วิดีโอลงผมอาจจะถ่ายการรีวิวอาหารลาบนะครับลาบเหนือ ลาบคั่ว ออกจากตรงนี้ก็เริ่มจะพลุกพล่านแล้วนะครับ ต้องขับระวังนิดนึง คน มันมีหลายแบบครับมนุษย์อ่ะ คนที่รู้เรื่องก็รู้เรื่องคนที่แบบมึนก็มึนครับต้องค่อยๆไป ใจเย็นๆ ตอนนี้คือบรรยากาศประมาณ 8:30 นะครับพาชมตอนเช้า บรรยากาศของเชียงใหม่รอบนอกของอำเภอสันกำแพงนะครับผมชอบมากเลยนะมันมีความฟีลลิ่งแบบ ยุคเก่าอ่ะยุคตอนที่ผมเป็นเด็กอ่ะ ด้วยผู้คนสถาปัตยกรรมบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความเป็นทุ่งนาอะไรเมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะ มันมีความเป็นแบบชนบทชาวบ้านอย่างเงี้ย ผมชอบเพราะผมโตมาบ้านผมก็โตมาแบบประมาณเนี้ยครับไม่ได้เจริญอะไรมากเป็นเด็กบ้านนอกครับ แต่ชอบ feel ความเป็นเนิบๆแบบคนเหนือเนาะเราก็เป็นคนเหนือด้วย ข้างหน้าก็มีตลาดหน้าวัดนะครับน่าเป็นตลาดวัด บ้านสันเหนือนะครับผม ผลไม้ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะกินอะไรดี เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกมาถึงหน้าที่ อำเภอสันกำแพงแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยว อีกประมาณอีก200 เมตรนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับมาดูว่าผมจะพาไป เที่ยวหรือว่ารีวิวอะไรนะครับ อันไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับผม ก็ถ้าหากใครชอบ ในการท่องเที่ยวการเดินทาง วิถีชีวิตก็กดติดตามกันได้นะครับ3 วันลงคลิปทีนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ